สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ใกล้เทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับเชื่อว่าหลายท่านนี่เตรียมตัวแล้วนะครับที่จะเดินทางท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเดินทางไกลนะครับวันนี้ โตโยต้าไดมอนด์ออโต้ นะครับมาแนะนำนะครับวิธีการตรวจสภาพรถเบื้องต้นนะครับก่อนเดินทางไกลครับมาดูว่าเราควรดูอะไรบ้างครับเชิญครับชมครับ ผมขอเริ่มจากตัวไฟส่องสว่างต่างๆของตัวรถนะครับเพราะว่ามีความจำเป็นเนาะท่านผู้ชมเนี่ยเดินทางไกลนะครับยามค่ำคืนเนี่ยก็ระบบแสงสว่างต่างๆก็มีความจำเป็นนะครับหนึ่งเลยตัวไฟหน้าประกอบด้วยไฟใหญ่นะครับไฟหลักก็คือตัวนี้เลยนะครับไฟต่ำไฟสูงควรตรวจสอบดูว่าติดครบหรือเปล่านะครับไฟเลี้ยวก็มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต่างๆเนี่ยไฟเลี้ยวไม่ติดรถที่ว่าตามหลังมาอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับ Daytime Running Light ต่างๆควรจะดูให้ติดให้ครบทุกดวงครับรวมไปถึงตัวไฟเลี้ยวต่างๆที่ตรงกระจกมองข้างนะครับหรือบางรุ่นอาจจะอยู่ที่แก้มข้างของตัวรถนะครับ รวมไปถึงไฟท้ายด้วยเหมือนกันนะครับไฟท้ายนี่ก็มีความจำเป็นครับไฟเลี้ยวไฟถอยไฟหรี่ไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหลังบางรุ่นมีนะครับก็ควรตรวจสอบด้วยนะครับเผื่อเราไปเจอหมอกหนาหรือว่าฝนตกนะครับเราก็ควรจะมีไฟตัดหมอกหลังด้วยนะครับเพื่อให้รถที่ใช้ร่วมถนนกับเราเนี่ยมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่มองข้ามไปไม่ได้ก็คือไฟเบรกดวงที่3ที่อยู่ด้านบนนะครับอันนั้นก็ควรจะดูนะครับให้ติดครบทุกดวงนะครับอันนี้คือการตรวจสอบสภาพไฟนะครับอ่ะเรียบร้อยนะฮะหนึ่งอย่าง ในส่วนถัดมานะครับก็คือสภาพยางนะครับยางมีความสำคัญนะครับเพราะเขารองรับน้ำหนักนะครับแล้วก็การบังคับเลี้ยวต่างๆของตัวรถนะครับยิ่งยางหน้าเนี่ยยิ่งมีความสำคัญเพราะเป็นตัวบังคับเลี้ยวนะครับแล้วก็ควบคุมตัวรถนะครับ ตัวยางนะครับก็คือดูปีอะไรกันเป็นแล้วไหมผมแนะนำให้ดูปีก่อนก็ได้นะครับเผื่อบางท่านเนี่ยดูปีไม่เป็นนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับจะอยู่บริเวณแก้มยางนะครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ ตัวหน้าก็คือจะมี4ตัวนะครับหลักๆ44นี่คือสัปดาห์นะครับ24ก็คือตัวปีของยางนะครับ สัปดาห์ที่44ปี2024นะครับยางนะครับ แล้วก็เรามาดูแก้มนะครับแก้มนี่ต้องไม่มีรอยแตกรอยปรินะครับ จะไม่มีรอยบาดด้วยนะครับส่วนหน้ายางก็บิดล้อออกมาดูนิดนึงก็ได้ครับยางแบบไม่กินนอกกินในก็คือโอเคแล้วนะครับแล้วก็ความลึกของดอกยางก็ควรจะดูนะครับเพื่อความปลอดภัยก็ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบให้ก็ได้ครับถ้าเกิดว่า เรารู้สึกว่าเราใช้มาปี2ปีแล้วยางเราจะโอเคหรือเปล่าบางท่านใช้รถน้อยเนาะดอกยางยังดีอยู่เลยแต่ว่าสภาพยางนี่แตกร้าวแล้วก็อันตรายนะครับ ทีนี้ลมยางก็ควรตรวจสอบนะครับบางรุ่นเนี่ยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้แต่รถรุ่นเก่าๆไม่มีเราอาจจะต้องดูเองครับการตรวจสอบว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับน้ำหนักเท่าไหร่หรือว่าเหมาะกับ แรงดันยางเท่าไหร่ก็คือที่ตรงประตูครับก็จะมีบอกอยู่อย่างคันนี้33ปอนด์นะครับก็มีบอกให้ตรงเสาบีนะครับ ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะบอกว่าเติมเท่าไหร่จะเหมาะสมนะครับ ทีนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบเบรกเบรกก็มีความสำคัญนะครับตัวเบรกเนี่ยตรวจสอบง่ายๆเลยก็คือตอนเราขับเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนะครับถ้าเกิดว่ามีเสียงจิ๊ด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 หรือว่าตอนเบรกช้าๆนี่มีเสียงอีดอีดจิ๊ดจิ๊ดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า ผ้าเบรกอาจจะแข็งหรือว่าผ้าเบรกใกล้จะหมดแล้วนะครับก็จะมีตัวเตือนอยู่เหล็กที่จะไปเตือนกับตัวจานเบรกตัวนี้นะครับก็จะมีการเสียดสีจะมีเสียงขึ้นมา หรือบางครั้งอย่างที่ผมบอกไปผ้าเบรกเนี่ยอาจจะหนาๆอยู่แต่ว่าเขาโดนความร้อนมานานๆเนี่ยเขาจะมีความแข็งแล้วก็เสียงดังขึ้นได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการเบรกแล้วรู้สึกว่ามันสะท้านขึ้นเท้าอย่างเงี้ยก็คือจานเบรกอาจจะคดหรือว่าอาจจะเป็นรอยเยอะนะครับเป็นเส้นๆเนี่ยอาจจะแบบสู้เท้าขึ้นมาได้นะครับเบรกแล้วเสียการทรงตัวเนี่ยก็คืออีกอย่างก็คือตัวระบบเบรกนี่อาจจะมีการรั่วครับซ้ายขวามีแรงดันเบรกไม่เท่ากันอย่างเงี้ยสมมติว่าล้อขวาเนี่ยมีแรงมีน้ำมันเบรกรั่วอยู่ล้อซ้ายปกติอย่างเงี้ยก็จะเบรกแล้วเสียการทรงตัวอันนี้ก็ ควรตรวจสอบให้แน่ชัดนะครับถ้ารถอายุเยอะๆเนี่ยยิ่งควรตรวจสอบก่อนนะครับเข้าศูนย์บริการหรือว่า เข้าศูนย์เช็ครถที่มีมาตรฐานนิดนึงนะครับเขาเช็คให้ครับระบบเบรกก็อย่าลืมนะครับตรวจสอบง่ายๆนะครับดูด้วยตาก็ได้ครับถ้าเป็นเส้นเยอะก็อาจจะเข้ามาศูนย์นิดนึงนะให้เขาตรวจสอบให้นะครับหรือว่าขี่แล้วเบรกแล้วดังอย่างที่บอกไปนะครับอันนี้คือระบบเบรกนะอ่ะทีนี้ไปกันต่อครับ ต่อมานะครับก็คือยางปัดน้ำฝนนะครับยางปัดน้ำฝนนี่ก็มีความสำคัญเหมือนกันเผื่อเราไปเจอฝนตกเยอะๆนะครับก็ถ้าเกิดว่าเขาปัดแล้วกระจกเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็มีเสียงดังคลืดคลืดคลืดอย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้ตัวยางนี่เริ่มเสื่อมแล้วความที่เขาจอดตากแดดใช่ไหมกระจกมันร้อนแล้วก็ตัวยางเนี่ยอาจจะโดนความร้อนจนแข็งตัวนะครับก็ตรวจสอบนะครับจะต้องไม่มีรอยฉีกขาดแล้วจะต้องแบบไม่แข็งมากเกินไปนะครับแล้วก็อย่างอีกที่บอกไปก็คือถ้าปัดแล้วรู้สึกเป็นเส้นมันกินไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนนะครับของแท้ก็ได้ครับใช้นานๆนะครับหรือว่าแบบฉุกเฉินก็ข้างทางเยอะแยะเนาะ ที่เปลี่ยนอยู่ 70-80 บาทข้างทางที่จอดอยู่นะฮะก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ ตัวรูฉีดน้ำฝนต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานๆรถเก่าๆหน่อยบางทีมันอาจจะแบบรู้สึกว่าตันอะไรพวกนี้ก็สามารถแก้ไขได้นะโดยการใช้เข็มนะครับสวนไปก็ได้นะครับหรือว่าถ้าทำไม่เป็นจริงๆก็แวะเข้ามาสู่บริการหรือโตโยต้าไดมอนด์ออโต้เราดูแลให้ครับตรงนี้ โอเคนะครับสำหรับยางปัดน้ำฝนนะฮะแถมให้อีกนิดนะครับสำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับอย่าง Yaris Cross หรือว่าตัว Camry ต่างๆนะครับรวมไปถึง Corolla Cross ด้วยนะครับก็จะมีตัวกล้องนะครับ ADAS ตรงนี้นะครับ2จุดนะครับก็คือไม่ควรนะอย่างคันนี้เห็นไหมฝุ่นเยอะเลยผมเช็ดออกไป นะครับควรจะทำความสะอาดกระจกบังลมหน้านะครับให้สะอาดนะครับเพื่อให้กล้องจับเลนส์ทางด้านหน้านะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับรวมไปถึงกล้องบันทึกทางด้านหน้าด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเขามีขี้นกหรือมีอะไรมาบังตรงนี้นะครับระบบก็ทำงานไม่เสถียรนะควรจะดูแลนิดนึงแล้วก็อีกนิดนึงถ้าเกิดว่ารุ่นเก่าๆเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะฝังอยู่ทางโลโก้ตรงนี้นะ สำหรับคันนี้เนี่ยไปอยู่ทางบนหมดแล้วนะครับ บางท่านเนี่ยก่อนเดินทางเผื่อไปไหว้ลงไหว้รถนะครับเอาดอกไม้ผูกไว้เนี่ยไม่ควรนะฮะเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับเขาจะจับระยะจากระยะห่างจากคันหน้านะครับท่านผู้ชมเอาดอกไม้ไปบังเขาก็ไม่ทำงานหรือว่าไฟโชว์หน้าปัดขึ้นมานี่ก็คือเพราะดอกไม้นั่นเลยนะฮะก็ไม่ควรจะผูกดอกไม้ครับไหว้เป็นพวงมาลัยดีกว่าตั้งหน้าคอนโซลนะฮะอันนี้ฝากไว้อีกอย่างครับสำหรับเซ็นเซอร์ต่างๆของตัวรถนะฮะ ต่อมานะครับก็คือหัวใจหลักของตัวรถยนต์เลยนะครับก็คือตัวเครื่องยนต์นะครับเราเปิดฝาโปร่งขึ้นมาเราตรวจสอบอะไรบ้างครับก็คือภาพรวมนะครับเราดูว่าระบบท่อทางต่างๆสายไฟอยู่ในสภาพที่ปกติหรือเปล่าครับบางครั้งนี่อาจจะโดนหนูกัดต่างๆก็ควรจะดูภาพรวมก่อนครับภาพกว้างก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงลึกมาถึงพวกน้ำมันเบรกนะครับน้ำยาหม้อน้ำต่างๆนะครับเคยสอนไปอย่างละเอียดแล้วนะวิธีการตรวจสอบยังไงยิ่งของโตโยต้าเนี่ยสีชมพูชัดเจนครับมินแม็กผมบอกไปแล้วให้ดูยังไงนะครับก็ดูง่ายๆนะครับข้างกระปุกนะครับก็จะมีตำแหน่งบอกอยู่นะครับรวมไปถึงตัว น้ำมันเครื่องเหมือนกันนะครับก็ควรจะเปลี่ยนถ่ายทุกหมื่นนะถ้าเกิดว่าเราใช้ไปกลางๆแล้วก็ดึงเหล็กวัดขึ้นมานิดนึงเช็ดทำความสะอาดนะครับแล้วก็จิ้มลงไปใหม่ดึงขึ้นมาถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในระดับที่ไม่ต่ำเกินไปก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าดำเยอะนะครับหรือว่าพร่องลงไปเยอะก็ควรจะมีการแบบเปลี่ยนหรือว่าตรวจเติมลงไปก่อนชั่วคราวนะครับรวมไปถึงท่อทางต่างๆหลังท่อน้ำต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ารถเก่าๆเนี่ยก็ควรจะมีการตรวจสอบนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเขามีการแบบ บีบไปอย่างนี้นะครับบีบด้วยมือนะถ้าเกิดรู้สึกว่าท่อนี่แข็งนะครับแข็งมากนะฮะก็ควรจะมีการเปลี่ยนก่อนนะก่อนเดินทางไกลนะครับรถเก่าๆนะเพราะว่านิ่มๆอย่างเงี้ยโอเคมันยังให้ตัวอยู่นะครับแล้วก็ขอบท่อต่างๆพวกเนี้ย ตามท่อเส้นเล็กพวกเนี้ยถ้าเกิดมันรั่วซึมนะครับสังเกตได้จะมีคราบน้ำยาหม้อน้ำนะครับจะเป็นสีชมพูหรือเป็นสีเขียวเกาะอยู่นะครับก็ควรเปลี่ยนก่อนนะครับยิ่งท่อย่อยอย่างนี้นะฮะ เล็กๆอย่างนี้ถ้าเกิดรั่วมาบางทีไม่สังเกตนะน้ำหมดได้เหมือนกันนะครับความร้อนก็จะดันออกมา overheat ขึ้นมาเนี่ยต้อง overhaul เครื่องเลยนะฮะ แล้วก็อย่างอื่นก็มีพวกกรองอากาศต่างๆก็ควรจะเปลี่ยนนะฮะกรองอากาศอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพื่อให้รถของเราเนี่ยแบบอากาศดูดเข้าดีนะครับแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆผมบอกแค่คร่าวๆเนาะอย่างที่บอกไปย้ำอีกครั้งนะครับดูภาพรวมไม่มีสายไฟขาดไม่มีท่อโดนหนูกัดนะครับแล้วก็ เบรกนะครับน้ำยาหม้อน้ำต่างๆครับหรือว่ารถเกียร์ manual เดี๋ยวนี้ก็ รถรุ่นเก่าๆจะมี2กระปุกนะครับเบรกกับตัวน้ำมันคลัตช์ก็แตกต่างกันแยกกันครับแต่ว่าใหม่ๆเนี่ยก็จะใช้กระปุกเดียวกันครับอย่าง Revo อย่าง Fortuner เนี่ยก็เป็นกระปุกเดียวกันแล้วนะฮะประมาณนี้นะฮะที่ให้ดูอีกระบบหนึ่งที่มีความสำคัญนะฮะเดินทางไกลและระยะทางยาวๆนะครับก็แอร์เลยครับถ้าเกิดแอร์ไม่เย็นนี่เดือดร้อนเลยนะร้อนแย่เลยนะฮะก็แอร์ตรวจสอบเบื้องต้นเลยก็คือทำความสะอาดตัวแผงความร้อนด้านหน้านะครับคอนเดนเซอร์ข้างด้านหน้าเนี่ยเขาจะอยู่แผงหน้าสุดครับซูมเข้าไปก็จะเห็นตัวแผงแอร์อยู่บางครั้งเราใช้ตัวรถไปนานๆเนี่ยจะมีแบบ ฝุ่นหรือว่าคราบแมลงต่างๆเข้าไปเกาะนะครับอันนี้ก็ควรจะฉีดล้างให้เขา flow หน่อยนะครับเพื่อให้เขาระบายความร้อนให้กับระบบแอร์ได้ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงภายในของตัวรถนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เปิดแอร์มาแล้วนะครับแรงลมน้อยมากนะครับแสดงว่าตู้แอร์ของท่านก็อาจจะตันได้นะครับหรือว่าบางรุ่นที่มีกรองแอร์ก็กรองแอร์อาจจะตันนะครับแอร์รู้สึกว่าเหม็นอับนะครับรู้สึกว่าชื้นเกินไปก็ควรจะตรวจล้างแอร์ก่อนนะโตโยต้าไดมอนด์ของเราก็มีบริการล้างแอร์ให้นะครับแบบไม่ถอดตู้นะครับราคาก็จิ๊บๆนะฮะใช้แบบสะดวกสบายนะฮะล้างแป๊บเดียวเองเสร็จนะครับเผื่อเดินทางไกลๆนะครับรถไปแอร์มีปัญหาก็เดือดร้อนเลยนะครับอย่าลืมนะครับให้ช่างเขาตรวจดูน้ำยาแอร์ล้างแอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับที่จะเดินทางไกลกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่เตรียมเดินทางไกลนะครับสามารถไปตรวจสอบกันเองได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมที่ไม่สะดวกนะครับก็แนะนำเลยครับมาที่โตโยต้าไดมอนด์ออโต้ของเรานะครับนัดหมายเข้ามาเราดูแลให้นะครับตอนนี้เรามีแคมเปญนะครับตรวจสอบสภาพฟรี 33 รายการนะครับตรวจสอบให้ละเอียดเลยนะครับทั้งระบบไฟระบบช่วงล่างต่างๆนะครับจะมีการตรวจสอบให้ถ้าเกิดว่ามีจุดไหนที่ว่าชำรุดเสียหายเราก็จะมีการแจ้งนะครับว่ารายการนี้ควรเปลี่ยนควรซ่อมนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับ โตโยต้าไดมอนด์ออโต้ ของเรานะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ